เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Inazuma Eleven Go Striker 2013 กันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยไม่ได้มาเล่นเนื้อเรื่องนะ แต่ว่าจะมาสอนเปลี่ยนชุด เปลี่ยนโลโก้ แล้วก็ซื้อทีม แล้วก็ หาตัวละครลับที่ไม่มีขายในเกมนะครับ เริ่มเลยนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวผมจะสอนเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดกับเปลี่ยนโลโก้มันจะค่อนข้างง่ายนะครับ คือวิธีปลดล็อกเนี่ยก็จะเล่นให้เคลียร์ของทีมนั้นๆไปก่อนเห็นปะ แล้วก็มาติ๊กเอาเลยว่าจะเอาทีมอะไรนะครับ เสื้อ แล้วถ้ากด control นะครับ จะเปลี่ยนเป็นทีม 2 ได้ด้วย นี่ แค่นี้เลย <laughs> นะครับผม แล้วก็ โอเคมา เปลี่ยนทีมก็ประมาณนี้ครับ นี่ แล้วที่ยากนะครับ ซึ่งมีน้องสงสัยมานะครับ <laughs> ว่ามันซื้อทีมยังไง มาตรงกระป๋องน้ำขวดม่วงๆนี้นะ แล้วก็มันจะมีพวกข้าวปั้น มีพวกอะไรใช่ปะ เราก็เลื่อนมาเลย เนี่ย มันจะมีบอกอยู่ว่า ทีมที่แบบว่ามันไม่มีขาย เอ้ย ไม่ใช่ไม่มีขายดิ ไม่มี มันมาซื้อยังไง กดซื้อตรงนี้เลยครับ ที่มันเป็นสีฟ้าๆเนี่ยที่ผมชู ที่ผมกดเลือกให้ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูสักทีมหนึ่งละกัน อ่ะ เอาอันแรก 500 เดี๋ยวมาดูว่าผมซื้อชุดอะไรมา ไหนว่า นี่ ใช่ปะ ผมน่าจะซื้อของทีมนี้มาปะ เมื่อกี้ไม่มีอ่ะ ใครที่แบบว่าเล่นจนแบบว่าตัวอิ่มจัดก็คือไปไอ้นี่เลย <laughs> น่าจะทีมนี้นะครับเนี่ย เห็นปะ โลโก้มันไม่คุ้นนะ มันไม่ใช่โลโก้ที่แบบ มีในเนื้อเรื่องเกมปกติทั่วไป อย่างสุดท้ายจะเป็นวิธีใส่โค้ดนะครับ เดี๋ยวโอเค ผมจำได้แล้วว่ามันต้องใส่ตรงไหน ตรงนี้ครับ ตรง สมุด แล้วก็อันรองท้ายเลย เนี่ยแหละคือโค้ด แล้วก็ใส่ชื่อไปนะครับ เดี๋ยวจะให้ชื่อไว้ข้างล่างแล้วกันนะทุกคน ไดซึคิ ไดอิ ซึคิ นี่ เรียบร้อยครับ อันนี้คือโค้ดเรียบร้อย แล้วก็ลองไปดูตัวละครกัน มาดูตัวละครที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ นี่เลย เป็นอาคาเนะเป็นโค้ชนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เป็นโค้ช เป็นผู้จัดการทีมของไลมงนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองใส่โค้ดให้ดูให้หมด แล้วก็ดูว่ามันมีตัวอะไรบ้างดีกว่า และผมก็ใส่ โค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวละครอะไรบ้าง ทั้งหมด 7 ตัวนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มีอากาเนะ แล้วก็มี มีอะไรนะ อาโออิ อากาเนะ มิโดริ มิโดริ ใช่ มิยะบิโนะ แล้วก็อันนี้รุ่นพี่เคียวสุเกะนะครับ แล้วก็อินาบะ แล้วคนสุดท้ายก็คือซานนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 คนนะครับ อันนี้คือตัวละครที่ไม่มีในเกมนะครับ ต้องไปใส่โค้ดเอาถึงจะได้เนาะ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยไปแล้วเจอกัน